เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้ถ้าคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเราอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะตอนนี้ก็ ถ้าใครที่ดูชื่อคลิปแล้วก็ดูหน้าปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วว่าเราจะมาทำอะไรแต่ว่าผมก็อยากจะพูดอยู่ดีนะครับว่าวันนี้ผมจะมาล่าปวก หนึ่งแสน ตัวเพื่อที่ตามหา สองร้อย เพชรฟรีๆนะฮะก็ในเกมนี้เนี่ยถ้าใครเริ่มเล่นแรกๆเนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้ทำนะนี่นี่เนี่ยอย่างเช่นผมเล่นมานานแล้วมันก็ภารกิจพวกเนี้ยมันก็ผ่านหมดแล้วเนี่ยแต่ละภารกิจมันก็จะได้ของไม่เหมือนกันครับแล้วตอนเนี้ยมันจะมีภารกิจหนึ่งที่บอกว่าถ้าฆ่าปวกครบ หนึ่งแสน ตัวและมันจะได้ สองร้อย เพชรซึ่งผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่ คุ้มค่านะคุ้มค่าคุ้มค่า คุ้มค่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับอย่างเช่นเนี้ยอัปเกรด Queen Chamber อ่า to level สิบเราก็จะได้ สามร้อย แอลมอนมาใช่ไหมถ้าอัปเกรดเป็น level สิบเนี่ยอย่างเช่นนี้ Defense อ่า ห้าหมื่น อะไรวะ Terminate อะไรไม่รู้อ่ะโอเคเนี่ยถ้าทำภารกิจได้เนี่ยมันก็จะได้ของเนี่ยเนี่ยตามนี้ตามนี้ นี่แล้วมีภารกิจเนี่ยครับเดี๋ยวนะนี่ฮะ นี่เลย คือกำจัดปวกหนึ่งแสนตัวใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเฮ้ย ไอ้เชี่ย ล้านได้เหรอ ล้านได้เหรอ ผมว่าไม่คุ้มละ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ากำจัดหนึ่งแสนตัวไม่ใช่ฮะโอ้มาดูตอนนี้คือ หนึ่งล้าน โอ้โห ยากแล้ว เฮ้ยเขาเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะแต่ตอนแรกผมดูเหมือนเป็นแสนนะ ผมก็เลยว่าจะมาทำแต่ผมไม่ได้มาดูนานอ่ะเอ้ยไม่รู้เขาเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าอะแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็จะทำ นะฮะคือภารกิจเนี่ยถ้าเราทำได้มันจะได้สองร้อยเพชรนะแต่ว่าผมว่าการที่จะกำจัดปวกหนึ่งแสนตัวเราไม่น่าทำได้ง่ายๆ ผมว่า มันต้องใช้เวลาหลายวันแต่ผมจะมาทำให้คุณผู้ชมดูแล้วกันคือตอนเนี้ยเวลา เวลา หกโมงห้าสิบสามนาทีตีไปเจ็ดโมงแล้วกันตีเป็นเจ็ดโมงตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดเปิดไว้เลย ผมจะเปิด เปิดไว้อย่างเงี้ยให้มันตีปลวกที่ออกมาจากโพรงตรงนี้นะฮะ นี่ ให้มดทหารของผมเนี่ยตีปลวกที่ออกมาจากโพรงตรงเนี้ย จนกว่าผมจะตื่นเนี่ยเวลาผมนอนเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม ผมตื่นน่าจะสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยก็น่าจะ ห้าถึงหกชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเวลาห้าถึงหกชั่วโมงอ่ะที่เรานอนแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะกำจัดปลวกได้สักกี่ตัวผมคิดว่ามันไม่ถึงหนึ่งล้านตัวแหละ นะแต่เราจะมาดูกันว่ามันจะกำจัดได้สักกี่ตัวเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะดักตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรามาดักข้างบนเนี่ย เนี่ยถ้าเรามาดักข้างบนเนี้ย อ่าเราน่าจะตายถ้าเราปล่อยไว้อะเพราะว่ามันเยอะ มดงานเราน่าจะตายก่อน เออแต่ตอนแต่เดี๋ยวถ้าผมขออัพธงให้มันเพิ่มจำนวนมดแล้วก็อัพ army size ให้มดอ่าเพิ่มจำนวนเนี่ยผมผมจะเปลี่ยนที่ล่ามาล่าตรงนี้มันจะได้มันจะเร็วและเยอะกว่าเดิมนะฮะแต่ตอนนี้เรายังสู้ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมขอล่าแค่ตรงนี้ไปก่อนนะว่า อืมเราสู้ได้แค่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวหกตัวน่าจะออกมาทุกๆประมาณสามสิบวิ สามสิบวิเออนาทีนึงก็น่าจะได้สิบสองตัวโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยอ่ะตอนนี้มีมีปลวกที่เราฆ่าได้นะอ่ะเดี๋ยวตรงดูตรงนี้ได้ดูตรงตรงไหนวะ ดูตรงนี้แล้วกัน อ่าไหนวะไหนวะอ่ะสองแปดหกสามหนึ่ง สองแปดหกสามหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะจดแต้มตรงนี้ไว้แล้วตอนที่ผมตื่นเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะสองแปดหกสามหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมไปนอนแล้วเดี๋ยวผมตื่นมาแล้วเรามาดูอีกทีนึงว่ามันจะบวกลบกันแล้วมันจะฆ่าได้สักกี่ตัวนะในเวลา ห้าหก ชั่วโมงที่ผมนอนแล้วตื่นโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะฮะไปอ่ะสวัสดีฮะทุกคนตอนนี้ก็ เวลา หกโมงเย็น หกโมงสี่สิบเอ็ดนาที โอ้ตื่นสายนะ ผมนอน จริงๆตอนตอนที่อัดคลิป ตอนที่อัดคลิปมันเวลา เจ็ดโมงใช่ไหมกำลังจะเจ็ดโมงแต่ที่จริงผมยังไม่ได้ไปนอนนะผมตอนแรกผมก็ว่าจะนอนแหละ แต่ผมก็สั่งของกินนะผมหิว กว่าจะกินเสร็จกว่าอะไรเสร็จก็น่าจะสิบโมง สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงเลยแหละ แล้วก็ตื่นมาตอนนี้หกโมงครึ่ง เป็นเวลากี่ชั่วโมงวะเนี่ย อ่ะผมจะนับตั้งแต่ เจ็ดโมงเลยแล้วกัน เจ็ดโมงนะเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเอ็ดชั่วโมงฮะ สิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบนาที เรามาดูว่าค่าปลวกได้เท่าไหร่สิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบนาทีโอเคเราพอก่อนเลยพอละกลับ สิบเอ็ดชั่วโมง สี่สิบนาที ไหนวะ ปลวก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  อ่ะเดี๋ยวเปิดเวลาให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวว่าโกหก เห็นไหมเห็นเวลาไหม ไม่เห็นอีก อ่ะนี่ นี่เวลาตรงนี้ เวลาตรงนี้นะซูมมาดู <laughs> อ่านี่เห็นไหมเห็นแล้วหกโมงสี่สิบสองนาทีสี่สิบเอ็ดสี่สิบอ่ะตีไหมหกโมงสี่สิบนาที โอเค เรามาดู มดของเราไอ้ปลวกของเราต่อว่าเรากำจัดมันได้กี่ตัว เป้าหมายคือหนึ่งล้านมันจะใกล้เคียงหนึ่งล้านหรือยัง <laughs> สิบกว่าชั่วโมงเนี่ย ตื้อ สองหมื่น สามหมื่นแปดฮะ เฮ้ย เดี๋ยวสามหมื่นแปด กับตอนแรกสองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่วะ ผมดูอ่ะผมจดไว้อยู่ สองแปดหกสามหนึ่ง คราวนี้เป็นสองแปดหกเจ็ดสอง เพิ่มขึ้นมาหมื่นตัว หมื่นสี่สิบเอ็ดตัว ค่าปลวกได้หนึ่งหมื่นสี่สิบเอ็ดตัวในเวลาสิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบนาที ไอ้เหี้ย โอ้โห อุตส่าห์ลงทุนปล่อยไว้ทั้งคืน ผมปล่อยไว้ทั้งคืนจริงๆนะ จนถึงเช้า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งคืน ก็ ก็ผมนอนตื่นแหละ สรุปว่าค่าปลวกได้หนึ่งหมื่นตัว โอเค กูไม่เอาแล้วสองร้อยเพชร เดี๋ยวกูเติมมาดีกว่านะ เกมนี้ผมก็ไม่ได้ ผมก็เติม เออ เวลาผมเยอะ เอาใช้เพชร ผมก็เติมเอา เติมเอามากกว่า อันนี้คือเห็นค่าแล้วมันได้เยอะไง ก็เลยลองดูสักหน่อย โอ้โห หนึ่งล้านตัวเมื่อไหร่จะครบวะ เออ โอเค ก็สรุปว่าวันนี้ภารกิจฆ่าปลวกหนึ่งล้านตัว เอาจริงนะ ถ้าเรามาดักตรงนี้ได้มันจะเร็วกว่านะ ผมว่า เดี๋ยวผมขออัพทหารก่อน ขออัพ Army Size ให้มันพาทหารไปได้เยอะๆก่อน แล้วผมจะไปดักตรงนี้ แล้วก็ดักตรง ตรงโพรงสองทางเลย คือแบบเอาให้มันแบบออกไม่ได้สักทาง เออ ผมว่าน่าจะเร็วกว่า แล้วเรามาลองดูกันใหม่ว่า ถ้าเกิดผมอัพได้เยอะๆ แล้วไปดักตรง ตรงทางเข้าของ ของรังมันแล้วเนี่ย กับโพรงได้เนี่ย ถ้าเวลาเนี่ย สิบเอ็ด ชั่วโมงเหมือนกันเนี่ย มันจะได้สักกี่ตัว ผมว่าน่าจะได้เยอะ น่าจะ น่าจะเกือบแสนอ่ะ เออ เพราะมันเยอะกว่ามาก แต่ตรงโพรงนี่มันออกมาน้อย ออกมาน้อยแล้วออกช้าด้วย แต่ แต่ตรง ตรงรังอ่ะ ออก ออกเร็ว ออกเยอะ โอเค เดี๋ยว วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ภารกิจของเราก็มีประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะขึ้น stream แล้ว <laughs> วันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆ channel นี้ลาก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย